แล้วท่านผู้ชมรู้จักพืชตระกูลถั่วไหมครับ มันคือพืชที่มีผลเป็นฝักนะครับเด้อ พืชชนิดนี้มันจะมีไนโตรเจนสูงกว่าพืชชนิดอื่นนะครับ โอ้ย กำลังจะบอกว่าถ้ามันแซงลงหัวมันจะหัวงาม สับช่วย <laughs> ข้อยว่าสิไล่เอานี่ไหม ป๊าด อุ้ย เพราะว่าหัวมันแซงเขาได้รับสารอาหาร เป็นพืชที่อยู่ใต้ดินนะครับ เขาจะเกื้อกูลกันระหว่างหัวมันแซงและก็รากไม้ เขาจะดึงอาหาร โอ้ ติดฮากไม้พอเลย จะทำให้มันแซงเขาหัวงามนะครับนะ ขาวจั๊วะเลยแหละนะ <laughs> อุ้ย บักสอไม่ได้คุยนะครับนะ ที่ผมกำลังขุดอยู่นี้คืออยู่ใต้ต้นจามจุรี หรือบ้านบักสอเรียกว่าต้นสำสาด้วยครับเด้อ ฮากไม้ เบียดฮากไม้ลงนี่ นั่น เจ้าเบิ่งบุล่ะ โอ้ เสียดายแท้เนาะ อุ้ย อุ่นรุ่นอะดีครับนะ บ่ได้คุยจ้อยบาดเท่านี้ สับจ้อย สับอีกวะ แถวนี้ นี่นะ มันมีติ่งมันอยู่ เป็นตึกๆ อยู่ครับแถวนี้ เป็นตึกๆ อยู่ มันจะลงนะเนี่ย เนี่ย ลงไปแล้วครับ อื้อหือ รากไม้ โอ้โห ดีนี่อยู่นี่ เกือบอีกแล้วครับ อื้อหือ หัวในก็มี เฉียดไปแล้ว ป๊าด หัวนี้ไหม หัวนี้สับหรือยัง <laughs> ยัง ยังครับ ยัง ยังไม่สับ <laughs> ยังไม่สับนะจ๊ะนะ เฮ้ย ดินมันอยู่ตะฝั่งห้วยนะครับ อยู่ริมห้วย มันก็เลยแบบขุดง่ายๆ ครับ เฮ็ดจั่งใดบัด อันนี้ก็ฮากไม้ อันนี้ก็ฮากไม้ ทางใต้ก็ฮากไม้ สองติ่ง พุ้นหัวหนึ่ง เอ้ย มาจิ้มกันอยู่ในฮากไม้ มันต้องมีวิธี ใจร่มๆ ไว้ก่อน เป็นได พุ้นน่ะ โอ้ นี่สะเก็ดนิดนึง นั่นมีอีกอันนึงครับ พุ้นน่ะ กลมๆ เลยจ้ะเด้อ โอ้ ใหญ่คัก มันอยู่นี่ ถ้าเป็นอย่างนี้ก็สวยแล้วครับ สวยงามเลยทีเดียวเชียว ออกมาเพื่อน รู้สึกว่าจะขยับแล้ว แต่ยังไม่ชัวร์ครับ นี่ อุ้ย สวยจ้ะ สวย เหง้าเดียวนี่แหละ บ่แม่นกบไงเด้อครับ มันแซงไง <laughs> มันแซงไง หัวใหญ่คัก อีหลี โอ้ย กอล่า พุ้นน่ะ อ้อมเหง้าไม้เลยแหม โอ้ ได้การอีหลี พุ้นน่ะ โอ้ย เกือบสับ มีอีกจ้ะ โอ้ย มันแซงไง จวดครับ บัดนี้ โอ้ เปิดออกมาอีก เจออีก มันสิมีอีกอยู่ข้างในนี่ ข้อยต้องเอาอันนี้ ซุมนี้ออกมาก่อน เพราะว่าตอนนี้ก็เริ่มสะเก็ดแล้วครับ นี่ สี่ห้าหัวแล้วอยู่ หม่องอันนี้ โอ้ย งามอยู่ นี่เลยจ้ะเด้อ นั่น นั่น สอง ขาด ติ่งนี่ขาด นี่ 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 มันยังอยู่หั่น สดๆ โอ้โห นี่ คาราคาซังนำฮากนี่ จั๊วะมัน โอ้ย ทางในมีอีก โอ้ ปลายหัก ลืมเบิ่ง <laughs> ฟ้าว ฟ้าว โอ้ย ทางในก็มีอีก ป๊าด สับ <laughs> ฮากไม้ เอาบาด อีกเท่าไหร่ สาม เรื่อยๆ ยังบ่เบิดเลยครับ โอ้โห นี่ อีกหัวหนึ่ง ใหญ่อยู่เพิ่นนี่ มาลี่อยู่นี่ สวย ได้ต้มหนึ่งเสยแล้วครับ อยู่นี่ ได้การ ติ่งบักใหญ่เลย ข้อยเอาขึ้นมาแล้วสามสี่หัว ข้อยบ่ได้ถ่ายเมื่อกี้ บ่ได้คิดว่ามันสิจุ่มอยู่คักปานนี้แหม ไล่มา ไล่มา อันนี้หัวสุดท้าย อุปุอยู่นี่วะ พุ้นน่ะ <laughs> อู้ย มันแซง งามครับ นี่หมู่เพิ่นที่บักสอเอาขึ้นมาก่อน หัวสุดท้ายใหญ่กว่าหมู่ ขาดอยู่หลายติ่งอยู่เมื่อกี้นี่ สิใหญ่หรือสิน้อย ผสมน้ำข่อยเด้อจ้าเด้อ นั่นๆๆ เกือบ <laughs> เกือบสับ เนี่ย เป็นหลุมนี่วะ เป็นหลุมอยู่นี่ครับ น่ะ โอ้ย หัวนี้ได้การ โอ้โห เกือบ อิหยังอันนี้ คนละอันเลยกับที่บักสอสิเอา ที่บักสอสิเอาติ่งไป นี่มาได้ใส่ โอ้โห เพ บักสอสิเอาอะ ปวด เฮ้ย สิออกคือบักแอปเปิ้ลแล้วครับ โค้งมาหางไม้ โค้งมานี่ เป็นจั่งใด มีหยังอยู่นี่ โอ้โห จักหัว สองบ่ สองจ้ะ สอง สองงามๆ เลย ดินอยู่นี่จั่งใดก็บ่แห้งนะครับเด้อ เพราะว่าข้างๆ เป็นตาฝั่ง เป็นริมฝั่งห้วย ฝั่งหนอง ปีใหม่แล้ว ล่ำอย่างเดียว งัดออกมาคือหน่อไม้ พุ้นน่ะ โอ้โห ยังบ่เบิด ยังมีอีก อ้ย นั่น คัก พันกลม โอ้ ไม้นี่คักครับ ฮ่มเบิดมื้อ เพราะว่าเป็นฮ่มไผ่ ใส่กันกับต้นทำสา กับต้นไม้อีกหลายอันอยู่ ว่ามันกิ่งมัน แต่ว่าจักขาดมาแต่ไส <laughs> อีหลี บ่รู้ มันเห็นกระดอดกระแดด <laughs> อันกิ่งมันเลยนี่ อีหลี เดี๋ยวก็รู้ว่าสิหัวใหญ่ส่ำใด หาต้นสายปลายเหตุไม่เจอ ขยม ขึ้นมา มีหัวบ่ อย่าว่าข้อยสับขาดเด้อ แม่นมันโอ้บาด นั่น สอง โอ้ย อันนี้เฉียดหน่อยหนึ่ง พุ้นน่ะ ว้าย ติ่งมันอีหลี ข้อยบ่ได้ตั๋วเด้อครับเด้อ นี่ ได้การ อันนี้บ่สับ ไหลกลับขึ้นมาหากอไผ่ครับ ทางใต้เมื่อกี้มันซุ่มโพดแล้ว ก็สิฮอดน้ำแล้ว นี่ พันกลมนี่ก็งามไปอีกแบบเลยครับเด้อ นั่น สองบ่ สองจ้ะ สองอีกแล้วจ้ะ นี่ นั่น สวยๆ เพิ่นจะเข้ากอไผ่ไปแล้ว เพิ่นจะทิ้งสอแล้ว <laughs> สออันนี้ก่อน อุดมสมบูรณ์อยู่บ่ ฮะ มาเบิ่งเบิ่ง เอ้ย จักหัว จักหัวละเธอ เออ เห็นไหม พุ้น หัวหนึ่งต่อเข้าไป เฮ้ย ข่อยว่าแม่นข่อยค่อยเด้อ สับแหม เออ โอ้โห โอ้โห ป๊าด บาดนี้นี่ จั่งใด๋วะ ซ่อนทางนี้ นั่นนี่ มุดเข้าหาไผ่ จังๆ นั่น ออกมาก่อน ย่านสับเพิ่นขาด นี่ ตัวนี้ก็สับเลย หัวนี่ ฮากไผ่กินเพิ่นครับ สอง สาม สี่ ห้า หก เอา วันนี้มันแซงพันกลมครับท่านผู้ชมครับ ใสๆ ขาวๆ หัวพอดีพอดีนะครับนะ มีแต่หัวงามครับ อยู่ริมตลิ่งนี่แหละจ้ะ นี่ งามอยู่ครับ งามอยู่ มันมื้อนี้ ได้การอยู่ครับ นี่ จั่งพบพ้อกันคลิปหน้า คลิปต่อไปเด้อครับเด้อ ขอบคุณหลายๆ สวัสดีครับ